สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับพบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ ช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับการทำเกษตรแล้วก็การเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับมาดูบรรยากาศนะครับในคอกวัวของเรานะครับ พามาอัปเดตนะครับข่าวดีนะครับสำหรับวันนี้ พี่ยันซีนะครับฟาร์มวัวบรามันลูกผสมนะครับ ที่ ผลเจริญการเกษตรนะครับช่องของเรา ได้ สมาชิกวัวท้องเพิ่มมาอีกหนึ่งแม่นะครับนี่นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ลงไปแล้วนะครับว่าแม่ตัวนี้ หลังผสมไปแล้วนะครับ14 มกรา14 มกรานะครับถ้าจำไม่ผิด ว่าเขามีลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับหลังจากที่ผสมไปนะครับรอบแรก เขาก็ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็จะผ่านรอบ2วันที่25 กุมภานะครับ ก็เหลืออีกประมาณ9วันนะครับอีกประมาณ9วัน แต่พอดีวันนี้คุณหมอมานะครับก็เลยทำการซาวก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่รอบ2ก็ปรากฏว่าติดท้องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพนะครับ อัลตราซาวด์ให้ชมนะครับว่า ลักษณะของอัลตราซาวด์ที่เราเห็น การฝังตัวนะครับของตัวอ่อนนะครับ ในรูปภาพอัลตราซาวด์นะครับที่ขึ้นโชว์บนหน้าจอ นะครับซึ่งท้องกับ พ่อเกเรตนะครับพ่อกาเลตนะครับกาเลต KF68 นะครับท่านผู้ชม KF68 ซึ่งแม่ตัวนี้นะครับ ใช้ระยะเวลา หลายเดือนนะครับที่กว่าเขาจะเป็นสัตว์นะครับ แบบชัดเจนนะครับ ชัดเจนก็คือลูกของเขานะครับผมพามาดูนะครับเรียลไทม์ นี่ลูกของเขานะครับเป็นลูกของพริกแดง นี่นะครับพริกแดงก็แดงเหลือเกินนะครับ นี่นะครับ ลูกของเขาตอนนี้อายุประมาณ คลอดตอน เมษา ตอนนี้ก็เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวาคมมกราคมกุมภาก็เกือบ9นะครับ ประมาณ9เดือนนะครับลูกของเขา ตอนนี้เพิ่งท้องนะครับก็เพิ่งท้อง ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าใช้เวลานานนะครับใช้เวลานานไปเกือบ9ลูกโต9เดือนแล้วนะครับตอนนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ ท้องแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ออกมาข้างนอกก่อนนะครับ นี่นะครับ พาทุกท่านมาอัปเดตนะครับ เนี่ย จะไปกิน ตอนนี้นี่นะครับสระผมก็จะถมตรงนี้นะครับ เพิ่มนะครับเพิ่มพื้นที่ให้วัวนะครับในการที่ จะได้เดินแปลงนะครับแล้วก็อาจจะมีหญ้าลงนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะพาเขาออกมาเล็มหญ้าด้านนอกนะครับตรงนี้หญ้ามันน้อย จะดื้อนิดหนึ่งครับแม่ตัวนี้ นะครับ นี่ครับตอนนี้ ให้มากินหญ้านะครับบริเวณคอกนะครับ หลังคอกนะครับ ก็จะมีหญ้าขึ้นนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าวัวของเราตั้งท้องนะครับ ลำดับต่อไปก็คือทำการอัดอาหารนะครับก็คือ เพิ่มสารอาหารนะครับจากก่อนที่เรายังไม่รู้ว่าท้อง เราก็ต้องเพิ่มนะครับอาหารให้เขา นะครับเป็น2เท่านะครับ วิตามิน อาหารข้นหญ้านะครับ เดี๋ยวจะพาออกไปตรงหญ้านะครับให้เขากิน เนี่ยนะครับตอนนี้ก็พามาเล็มหญ้าด้านนอกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับรอติดตามแล้วกันนะครับว่าการใส่ พ่อ KF68 นะครับกาเล็ตนะครับที่มีลักษณะของโครงสร้างที่ใหญ่ นะครับเขาจะส่งลูก สวยไหมนะครับส่วนสีนี้น่าจะได้แน่นอนนะครับดูจากลูกตัวแรกของเขานะครับ ที่ได้ตัวผู้นะครับก็สีนี้แดงแปรดนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็น อีกหนึ่งสตอรี่นะครับสำหรับวัว ท้องตัวนี้นะครับแม่วันทองนะครับชื่อของเขา นะครับเหมือนที่บอกไปแล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่า ลักษณะของวัวนะครับ หลังจากผสมไปแล้วนะครับเราจะ มั่นใจได้อย่างไรนะครับว่า วัวมันท้องระดับหนึ่งนะครับนอกจากว่าเราดูที่รอบก็คือ21 วันหลังผสมนะครับแต่อันนี้ เราดูภายนอกนะครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือ ลักษณะของ การกินอาหารนะครับที่เขากินเก่งขึ้นนะครับ สีผิวที่เปลี่ยนไปนะครับสีเข้มนะครับ ขนเงาขึ้นแล้วก็ลักษณะของ โครงสร้างนะครับ ลำตัวนะครับเขาก็จะอ้วนขึ้นนะครับเห็นได้ชัดนะครับ นี่นะครับ จากที่วัวแม่นี้นะครับ ผอมมากนะครับถ้าท่านใดดูคลิปนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมลงนะครับซึ่ง เป็นวัวที่ มีลูกนะครับแล้วก็ลูกก็กินนมจนแม่เขาท้องนะครับแม่เขาผอมมาก แล้วเราก็ทำการ ดูแลนะครับบำรุง จนวันนี้ก็ผสมติดเรียบร้อยนะครับก็ เป็นไปตามแผนนะครับก็คือให้ลูกปีต่อปีนะครับ กำหนดคลอดเขาก็พฤศจินะครับหลังจากนี้ก็ต้องดูแล กันต่อไปนะครับ จนกว่าจะสิ้นสุดนะครับก็คือกระบวนการคลอดนะครับ สำหรับวัวแม่ท้องตัวนี้นะครับแม่วันทองนะครับท่านผู้ชม โครงสร้างอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสีนี้โอเคนะครับ เราก็พัฒนากันต่อไปแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ T&C ฟาร์มวัวบรามันนะครับกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ